คลิปสั้นเพลินๆกับเอิร์นเอิร์นมาแล้วค่ะ เคยได้ยินกันไหม พระพุทธรูปบางองค์ไม่ได้มีประวัติในการสร้าง แต่มีประวัติลอยน้ำมา จะพาไปฟังเรื่องราวของพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ที่ไม่ใช่เป็นแค่องค์พระประธานประจำวัด แต่ยังเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวจังหวัดนครปฐม รวมถึงชาวไทยด้วยนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่ผู้คนเชื่อกันว่าท่านสามารถดับร้อน ดับทุกข์ให้กับคนได้ พาไปฟังเรื่องราวประวัติของหลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง สี่ศอกสองนิ้วเศษ สูงสี่ศอกสิบหกนิ้วเศษ ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีห้าชั้น เบื้องหน้าปูผ้าทิพย์ทอดลงงามสง่า ส่วนองค์พระหันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ ประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ภายในพระอุโบสถแห่งวัดไร่ขิง ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีน ไม่ใช่พระที่ใครจะมาสร้างเล่นๆ แต่มีที่มาที่ไปมีผู้อัญเชิญและมีปาฏิหาริย์ ตามประวัติของวัดกล่าวไว้ชัดว่า สมเด็จพุทธาจารย์พุกแห่งวัดศาลาปูน ท่านเป็นผู้อัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้มาจากอยุธยา ท่านทำแพไม้ไผ่ที่เรียกว่าแพลูกบวบ รองรับองค์พระไว้ แล้วก็ล่องมาตามลำน้ำ พอถึงหน้าวัดไร่ขิง ซึ่งก็ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า เป็นวันสงกรานต์พอดี ตอนนั้นแดดแรงจัด กลางวันสงกรานต์ ร้อนจนพื้นระอุ แต่ทันทีที่อัญเชิญองค์พระขึ้นจากแพ จู่ๆ ท้องฟ้าก็เปลี่ยน เมฆดำลอยมา ฟ้าร้อง ลมแรง ฝนตก จากแดดเปรี้ยง กลายเป็นฝนโปรย จากที่ร้อนจัด ก็กลายเป็นเย็นชุ่มใจ ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีบางคนก็ถึงกับน้ำตาไหล เพราะรู้ในใจว่า องค์หลวงพ่อ ท่านไม่ได้มาเฉยๆ แต่ท่านมาดับร้อนให้กับชาวบ้าน ให้กับบ้านเมืองจริงๆ แต่เรื่องของหลวงพ่อ มีตำนานเล่าขานกันหลายสายนะคะ ตำนานที่หนึ่งก็เล่ากันว่า ครั้งหนึ่ง สมเด็จพุทธาจารย์พุก ท่านได้มาตรวจเยี่ยมวัดไร่ขิง เห็นว่าพระประธานเดิมขนาดเล็ก จึงให้ชาวบ้านอัญเชิญองค์พระใหม่ มาจากวัดศาลาปูน ล่องแพไม้ไผ่ ลำน้ำเดียวกันล่ะค่ะ แล้วอัญเชิญขึ้น ตรงกับวันสงกรานต์เช่นกัน ตำนานที่สอง เล่าต่อว่า วัดไร่ขิง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ท่านพุก ท่านเป็นคนบ้านนครชัยศรี กลับมาสร้างวัดนี้ด้วยตนเอง แต่ยังไม่ทันสร้างเสร็จ ท่านก็มรณภาพเสียก่อน หลานชายท่านชื่อ พระธรรมราชานุวัตร จึงรับช่วงดูแล ต่อจนวัดสำเร็จสมบูรณ์ และเป็นผู้ดูแลองค์หลวงพ่อจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต แต่ก็ยังมีอีกตำนานลี้ลับและศรัทธาลึกนัก ตำนานที่สาม เชื่อกันว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง คือหนึ่งในพระพุทธรูปห้าพี่น้อง ที่ลอยน้ำมาจากเมืองเหนือ มีพระอริยะบุคคลห้ารูป ตั้งจิตอธิษฐาน ขอช่วยสัตว์โลก แม้สิ้นชีวิต เมื่อดับขันธ์ วิญญาณทั้งห้า จึงไปสถิตในพระพุทธรูป แล้วลอยน้ำลงใต้ องค์ที่หนึ่ง หลวงพ่อโสธร องค์ที่สอง หลวงพ่อวัดไร่ขิง องค์ที่สาม หลวงพ่อโตบางพลี องค์ที่สี่ หลวงพ่อบ้านแหลม และองค์ที่ห้า หลวงพ่อเขาตะเครา เรื่องของหลวงพ่อไม่ว่าประวัติจริงหรือตำนาน ล้วนทำให้คนที่ได้ฟังเกิดแรงศรัทธา แม้วันนี้ชื่อเสียงของวัดอาจจะเป็นข่าว แต่ขอให้แยกให้ออกนะคะว่า ข่าวคือเรื่องของบุคคล แต่หลวงพ่อวัดไร่ขิง คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยพูด แต่ช่วยคนมานับไม่ถ้วน วันนั้นท่านพาฝนมาดับร้อน วันนี้ท่านก็ยังดับความทุกข์ให้ใจคนที่ศรัทธา สุดท้ายนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง คุ้มครองเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ